ครับสวัสดีครับ Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับ ทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องราง หรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม และก็ถ้าพูดถึงหลวงพ่อเดิมก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ และก็ที่สำคัญก็ต้องบอกว่าในเมืองปากน้ำโพนั้น เป็นเมืองแห่งพญามังกร แล้วก็มีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็กดมาที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ID Line ของผมเป็นภาษาอังกฤษท่านก็พิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข 99 Big 199 แค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทางข้อความหรือว่าทางไลน์ของผมได้ในทุกๆวันนะครับ ที่ท่านเห็นหน้ากล้องขณะนี้ก็ จะเป็นมีดส่วนหนึ่งนะครับที่ผมได้รวบรวมที่ผมได้สะสมมาก็ต้องบอกว่าใช้เวลามาค่อนข้างที่จะยาวนานนะครับถ้านับเป็นระยะเวลา จำนวนปีก็ต้องบอกว่าหลายสิบปีเลยทีเดียวนะครับ และที่สำคัญนะครับมีดแต่ละเล่มนะครับที่ผมได้นำมาวางหน้ากล้องนะครับนะก็ล้วนแต่ว่าเป็นมีดที่นอกจากที่จะมีประวัติความเป็นมาค่อนข้างดี และที่สำคัญยิ่งกว่าก็คือในเรื่องของประสบการณ์ ต้องบอกว่ามีดแต่ละเล่มนะครับที่ผมได้คัดเลือกได้คัดสรรนะครับเข้ามาก็ล้วนแต่ว่า มีประสบการณ์นะครับนะผ่านร้อนผ่านหนาวมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับนะก็ต้องบอกว่าพอสมควรนะต้องบอกว่าพอสมควรนะ นั่นแหละครับถ้าเกิดว่าพูดถึงมีดหมอเนี่ยเราก็ต้องนึกถึงมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะก็เนื่องจากว่า มีดหมอหลวงพ่อเดิมนั้นนะครับเป็นที่รู้จักนะครับเป็นที่เล่าขานกันมาเขาเรียกว่าจากรุ่นสู่รุ่นนะ มาเป็นระยะเวลานะครับนะถ้านับรวบรวมระยะเวลาก็เป็นร้อยร้อยปีนะครับเป็นร้อยร้อยปีนะ พูดถึงมีดหลวงพ่อเดิมนะครับก็ตั้งแต่ยุคต้นมาถึงยุคปลายเนี่ยก็ ต้องบอกว่าเป็นร้อยปีนะครับนะ ก็เนื่องจากว่าหลวงพ่อเองเนี่ยท่านก็นะครับได้สร้างมีดมาตั้งแต่สมัยปีพ.ศ. 2450 นะ นะครับนะท่านเริ่มทำเริ่มสร้างจริงๆเนี่ยก็คือตั้งแต่ ปีพ.ศ.
2450นะหรือ50นี่แหละนะครับนะ แล้วก็จนกระทั่งนะครับนะหลวงพ่อท่านมรณภาพนะครับได้มามรณภาพเมื่อปี 2494 นะ ถ้ารวบรวมนะครับนะนับตามเป็นระยะเวลาก็110กว่าปีว่ากันง่ายนะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับมีดหลวงพ่อเดิมก็นะครับนะ ในช่วงท่านมีชีวิตอยู่นะครับตั้งแต่ท่านเริ่มสร้างมีดมาก็อย่างที่ผมได้เรียนไปนะครับนะตั้งแต่ปี 2450 ไปยัน 2494 นะครับนะ ก็แบ่งออกกันเขาเรียกว่าเป็น 3 ยุคใหญ่ๆนะก็คือในช่วงท่านมีชีวิตอยู่นะ ยุคต้นก็คือเริ่มต้นตั้งแต่ 2450 นะครับนะมาจนถึง 2470 ประมาณนี้นะครับนะมียุคต้นนะ ส่วนยุคกลางก็เริ่มตั้งแต่นะครับต่อ 2470 มาถึง 2480 นะประมาณนี้นะครับนะแล้วก็ ยุคปลายนะมายุคปลายก็ตั้งแต่ 2480 ไปถึง 2494 นะครับนะ ก็ไม่รู้ไปถึง ยันหลวงพ่อท่านมรณภาพนั่นแหละนะ อย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็แบ่งให้ท่านได้ทราบนะครับให้ท่านได้ รู้กันนะครับสำหรับท่านใหม่ๆนะสำหรับท่านใหม่ๆที่ไม่เคยได้ยินได้ฟังนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวหรือว่าที่มาที่ไปเกี่ยวกับ มีดหมอของหลวงพ่อเดิมนะครับนะ และที่สำคัญพูดถึงมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับก็อย่างที่ผมได้เรียนไปนะครับใครๆก็โหยหาใครๆก็ต้องการใครๆก็อยากจะได้ใครๆก็อยากจะมีนะ แต่ก็เอาจริงๆนะครับพูดถึงมีดหลวงพ่อเดิมนะมันมีจำนวนน้อยนิดนะถ้าเทียบกับประชากรไทยเราเนี่ยนะครับถือว่ามีน้อยนิดเลยนะครับนะ ก็เนื่องจากว่าประชากรไทยของเราเนี่ยมีตั้ง7 ถึง 80 กว่าล้านคนนะครับแต่มีดหลวงพ่อเดิมเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีแค่หลักแสนเล่มอย่างนี้เป็นต้นนะ นะครับนะ ก็ถือว่ามีน้อยนิดนะถือว่ามีน้อยนิดเพราะฉะนั้นใครๆก็อยากจะเป็นเจ้าของใครๆก็อยากจะมีไว้ในครอบครองนะครับ หรือหากท่านไหนมีโอกาสนะครับนะได้มีไว้ในครอบครองหรือว่ามีไว้เป็นเจ้าของว่ากันง่ายนะครับนะนอกจากที่จะเป็นผู้ที่โชคดีแล้ว ที่ยิ่งกว่านั้นก็คือเป็นผู้ที่ มีบารมีนะครับนะมีบารมีสูงส่งว่ากันง่ายนะครับท่านไหนที่มีโอกาสนะ มีไว้ในครอบครองนะครับนะต้องเรียนว่าอย่างนั้นนะครับ นะนี่แหละก็คือ มีหลวงพ่อเดิมจึงมีผู้ที่นะครับมี คนต้องการค่อนข้างที่จะมากนะแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะใครๆก็จะหาได้นะครับนะไม่ใช่ง่ายเลยนะ ถ้าไม่มีบุญวาสนาจริงๆก็คง ไม่มีสิทธิ์ที่จะได้ครอบครองว่าอย่างนั้นนะครับ เอาละนะครับการที่นะครับนะวันนี้ผมก็มีโอกาสนะครับมานั่งพูดคุยมานั่งทักทายกันนะผมก็ว่างไม่ได้ถ้าว่างวันไหนก็อยากจะเข้ามาพูดคุยอยากจะมาทักทายนะครับกับแฟนคลับหรือว่ากับพี่น้อง นะครับท่านที่มีความรักมีความศรัทธาหรือว่ามีความสนใจนะครับทางเรื่องราวทาง ด้านมีดหมอว่ากันง่ายนะครับนะ โดยเฉพาะมีดหมอของหลวงพ่อเดิมนะครับนะก็วันนี้ผมเองก็ในฐานะผมก็ได้นะครับเป็นผู้หนึ่งนะครับได้มีโอกาสได้เก็บสะสมรวบรวมนะครับเกี่ยวกับมีดเทพศาสตราหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิมเนี่ยเอาไว้ มานะครับนะหลายสิบปีนะจริงๆแล้วมีดหมอนะครับอยู่กับผมคนเดียวเนี่ยจริงถามว่ามันดีไหมนะครับดีนะครับแต่ถ้าจะให้ดียิ่งกว่าผมว่านะถ้าได้ แบ่งปันนะครับนะไปสู่ผู้ที่คู่ควรนะครับก็หมายความว่าผู้ที่มีความรักมีความชอบมีความศรัทธาในบารมีของหลวงพ่อเดิมนั่นแหละนะ อันนี้ก็คงจะเป็นสิ่งที่ดีกว่านะนี่แหละครับจึง สมัยก่อนยังเป็นหนุ่มๆนะครับสมัยนั้นก็อยากจะเก็บอย่างเดียวอยากจะรวบรวมอย่างเดียวอยากจะสะสมอย่างเดียวนะครับแต่ตอนนี้อายุมันมากขึ้นแล้วนะครับนะใกล้ๆจะ70 ปีแล้ว ควรจะนะครับนี่แหละครับเป็นสาเหตุที่ทำให้ผมนะครับนะลุกขึ้นมานั่งทำคลิปทำวิดีโอก็ต้องการที่จะ ให้ท่านใหม่ๆนะครับหรือว่าท่านที่มีความสนใจนะมีความ กำลังมองหานะครับอยากจะศึกษามีดเทพศาสตราอะไรต่างๆพวกนี้นะนั่นแหละครับก็จะได้ มาดูแล้วก็จะได้มาเห็นอย่างน้อยก็ได้ผ่านหูผ่านตาเวลาท่านจะไปเช่าหาบูชาที่ไหนอะไรต่างๆพวกนี้นะอันนี้ก็จะทำให้ เราคุ้นหูคุ้นตากันนะครับนะวันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่ผมจะได้นำเอามีดเล่มนี้นะครับนะเป็นมีดเทพศาสตรานะครับนะ ของหลวงพ่อเดิมของเรานะเป็นมีดด้ามงาฝักไม้เล่มนี้นะครับนะเล่มที่ผมเอาดินสอมาชี้อยู่นี่แหละนะ เป็นมีดเทพศาสตรานะครับมีความยาวของใบอยู่ที่ประมาณ7นิ้วรวมด้ามฝักก็อยู่ที่10-11 นิ้วประมาณนี้นะครับนะอันนี้ก็อยู่ประมาณนี้เดี๋ยวจะมาเปิดให้ท่านได้ชมนะแต่ที่เหลือ ที่วางไว้หน้ากล้องนะครับไม่ว่าจะเป็นมีดขนาดจิ๋วเป็นมีดสลิกาเป็นมีดปากกานะครับนะที่วางไว้ตรงนี้ก็จะวางให้ท่านได้ชมนะครับส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นมีดด้ามงานะฝักไม้ นะครับก็วางให้ท่านได้ชมไปด้วยนะแต่ที่จะมาเปิดให้ท่านได้ชมจริงๆก็จะเป็นเล่มนี้นะครับนะเอาละนะครับมานะ พูดถึงมีดนะครับนะก็มีองค์ประกอบด้วยกันอยู่3ส่วนใหญ่ๆนะครับนี่นะครับนะก็ อาจจะไม่ท่านดูนะครับส่วนที่1นี่ก็จะเป็น ฝักนะครับนะส่วนที่2ก็จะเป็นด้ามนะครับส่วนที่3ก็จะเป็นใบนี่นะครับนะ เล่มนี้จะเป็นเสมาใบโพเต็มใบเดี๋ยวผมจะนะครับนะโฟกัสให้ท่านได้เห็นให้ท่านได้ชมดีกว่านะครับเดี๋ยวให้ท่านดูฝักก่อนนะ ฝักก็นะครับนะอันนี้เป็นฝักไม้นะครับนะมีดเล่มนี้เป็นมีดสองกษัตริย์นะครับนะมีดสองกษัตริย์ก็ หมายความว่าอย่างไรนะ ก็จะ แนะนำท่านนะครับนะแนะนำท่านคร่าวๆว่ากันง่ายนะครับเราทุกคลิปทุกวิดีโอนะครับนะไม่ได้มาสอนกันไม่ได้มา อยากแต่จริงๆแล้วอยากต้องการนะครับนะผมอยากจะเอามีดนะครับที่ผมมีอยู่นะที่ผมได้รวบรวมเอาไว้เนี่ยมาให้ท่านได้ค่อยๆชมค่อยๆได้ศึกษาดีกว่านะ สองกษัตริย์ก็หมายความว่ามีดจะมีนะครับเงินกับ มีนาคกับมีเงินนะนี่นะครับนาคก็จะเป็นแหวนที่ รัดกันนะครับเอาไว้นะครับส่วนเงินก็จะนี่แหละครับนะขึ้นมาตรงนะ ขึ้นมาตรงกันนี่นะครับนะทั้งหมดเลยนะครับนะรวมทั้งถ้วยรวมทั้งกันด้วยก็จะเป็นเงินนะที่สำคัญมีดเล่มนี้ก็จะเป็นแหม79นะครับนะ7นะอยู่ข้างล่างนี่นะครับนะ เป็นลวด7เส้นนี่นะครับนะข้างล่างนะก็ข้างล่างนี่3เส้นเล็กๆนะครับแล้วก็เส้นกลางนี่จะเป็นเส้นที่4แล้วก็นับมา5 6 7เลยนะ ส่วนข้างเนี่ยนะครับนะข้างบนนะข้างบนก็จะเป็นแหม เป็นเส้นลวด9เส้น นะ9เส้นนี่นะครับก็นับ3เส้นข้างล่างแล้วก็4เส้นใหญ่ แล้วก็ขึ้นมาข้างบนแล้วก็5 6 7 8 9นี่เลยนะ8 9นะครับนะ ที่สำคัญนะครับฝักก็จะเป็นไม้พยุงนะ เป็นไม้พยุงเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับนะไม้ก็ที่นำมาทำฝักมีดนี่ก็ล้วนแต่ว่าเป็นไม้ที่มีทนสิทธิ์ นะครับเป็นไม้ที่มีความศักดิ์สิทธิ์ว่ากันง่ายภาษาชาวบ้านเรานะ เป็นไม้ มีทนสิทธิ์อยู่ในตัวนะครับนะก็คือไม้พยุงก็สามารถที่จะมีความหมายด้วยกันหลายอย่างนะ นะครับก็คือจากคนที่แย่ๆเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่ามีมีดหลวงพ่อเดิมอยู่ในครอบครองนะครับก็จะ ชีวิต ตกต่ำชีวิตย่ำแย่นะครับนะก็จะ ถ้ามีดเล่มนี้นะครับไปอยู่ที่ไหนก็จะทำให้บุคคลผู้นั้นเนี่ยก็มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะ นะครับนะก็เรียนท่านไว้อย่างนี้นะครับนะเอาละนะครับก็มาดูนะครับมาดูนะ ในมีดหนึ่งเล่มนะครับอย่างที่ผมได้เรียนไปเมื่อสักครู่นี้นะครับนะหนึ่งก็คือในส่วนของฝักนะองค์ประกอบมีอยู่3ส่วนด้วยกันนะครับ2ก็จะเป็นในส่วนของด้ามนะครับนะส่วนของด้ามนี่นะ นะครับนะส่วนของด้ามนี่เล่มนี้นะครับ ก็ให้ท่านได้ชมให้ท่านได้ดูนะครับส่วนที่3ก็จะเป็นในส่วนของใบนะ ในส่วนของใบอันนี้จะเป็นเสมาใบโพเต็มใบนะครับนะ เป็นศิลปะของช่างสอนนะเป็นศิลปะของช่างสอนเป็นงานของช่างสอนนะครับที่สำคัญมีดเล่มนี้ก็จะเป็นมีดยุคกลางนะ มีดยุคกลางนะครับนะโอเคเดี๋ยวผมก็จะนะครับ ดึงใบนะครับดึงใบออกมานะดึงใบออกมาก็จะพอดึงใบออกมาเสร็จปั๊บเนี่ยก็จะให้ท่านได้ดูในส่วนของภายในด้วยนะครับนะภายในของฝักนี่นะ นะครับไหนๆดูแล้วก็ดูกันให้มันจะดูกันให้มันฉะฉานไม่จำเป็นต้องมาปิดมาบังกันนะเปิดดูให้มันแบบนะ ทุกแง่ทุกมุมนะครับให้มันหลงจ้องไปเลยนะหลักๆก็ต้องการมาให้ท่านได้ชมให้ท่านได้ศึกษาอยู่แล้วนะครับนะ ท่านก็ดูได้นะครับข้างนอกเนี่ยก็ว่าเก่าแล้วแต่ข้างในก็คือเก่ายิ่งกว่านะประมาณนี้นะประมาณนี้ก็คือมีดเล่มนี้นะครับนะ นี่ให้ท่านได้ดูให้ท่านได้ชมนะครับนั่นแหละครับท่านไหนดูแล้วนะครับนะก็ ถ้าหากว่าดูแล้วนะครับเห็นว่าดูดีมีประโยชน์นะในแต่ละคลิปในแต่ละวิดีโอนะครับที่ผมได้ทำไปนะครับถ้าเป็นอย่างนั้นก็อย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ หรือหากท่านไหนนะครับดูแล้วนะครับมีข้อสงสัยอย่างไรนะติดปัญหาก็อย่าไปเก็บปัญหาเอาไว้นะครับ นะ ก็ให้ โทรเข้ามานะ ให้โทรเข้ามาติดต่อสอบถามกันได้นะครับนะก็คือที่เบอร์ 0863291496 นี่แหละ นะเบอร์ 0863291496 นะครับนะทุกๆคำถามมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับนะ ก็นะยกเว้นคำถามเดียวคำตอบเดียวนั่นแหละนะครับที่จะไม่ตอบก็คือในเรื่องของเก๊แท้นะครับนะก็ขออภัยจริงๆขออนุญาตจริงๆนะจะไม่ตอบนะครับก็เนื่องจากว่ามันเป็นคำถามและเป็นคำตอบดูเหมือนจะดี แต่ถ้าตอบไปแล้วมันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะครับที่สำคัญคำตอบนั้นก็ไปทำลายความรู้สึกของผู้คนนะและคนที่ถูกทำลายคนแรกนั้นก็จะเป็นตัวท่านหรือผู้ที่ถามนั่นแหละนะ นะครับนะที่สำคัญนะครับมีดใบนี้จะจานคำว่านะโมพุทธายะเอาไว้นะครับทั้ง ปลายของฝักและก็ทั้ง โคนของฝักนะอันนี้มีดเล่มนี้นะครับนะที่ท่านเห็นอยู่นะครับลางๆเนี่ยนะแต่จริงๆเนี่ยนะครับ พอมาดูของจริงเนี่ยนะครับภาพจะชัดเจนมากรอยจานรอยตอกเอาไว้นะบนปลายของฝักนะครับนะก็จะชัดเจนนะตอกคำว่านะโมพุทธายะเอาไว้นะครับทั้งสองด้านนะทั้งสองด้านเลยนะอันนี้นะครับตอกเอาไว้ชัดเจนมากเลยนะ นะครับทั้งโคนฝักและก็ปลายฝักนะครับแต่โคนก็ อาจจะไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่ก็เนื่องจากว่าแสงนะครับนะแสงผมส่องไฟมันตรงเป๊ะพอดีเลยนะแต่ก็เรียนท่านเอาไว้ว่า มีทั้ง ปลายฝักและก็โคนของฝักนะครับนะจะมีรอยจานนะโอเคผมขออนุญาตก็จะวางฝักเอาไว้ก่อนนะครับนะทีนี้ก็มาดูในส่วนของ ใบมีดนะครับมาชมในส่วนของใบมีดนะอย่าลืมนะครับมีดเล่มนี้นะครับเป็นมีดนะสองกษัตริย์นะครับนะแล้วก็ที่สำคัญเป็น มีดนะครับเป็นแหม79นะเป็นแหม79นะครับนะเป็นด้ามงาฝักไม้นะของหลวงพ่อเดิมแล้วก็เป็นศิลปะของช่างสอนนะ อันนี้ก็มาให้ท่านได้ชมนะครับนะ ท่านดูนะครับว่านะครับนะ ในส่วนของใบนะครับนะก็อันนี้จะซูมให้ท่านได้เห็นนะครับรายละเอียดของเหล็กนะของใบมีดว่ากันง่ายนะครับ ท่านจะเห็นได้ว่านะครับนะ ที่มีดนะครับนะดูจากใบมีดแล้วก็จะมองบอกถึงความเขาเรียกว่าใช่นะนี่นะครับนะ อย่างที่ผมบอกดูจากภายนอกก็จะบ่งบอกถึง ภายในนะว่าภายในนั้นใช่แค่ไหนอย่างไรนะครับนะ ท่านจะสังเกตดูไม่ว่าจะเป็นคราบใครนะครับที่อยู่ในร่องรอยนะ ของ ลายกระดูกงูก็ดีนะครับแม้กระทั่งลายเสมาใบโพนะครับก็จะเต็มไปด้วยคราบไคลความเก่านะที่สำคัญร่องเลือดนะ ร่องเลือดนะครับนะ ก็จะเป็นรอยตอกนะครับนะ ไอ้รอยตอกอย่างนี้นี่ก็จะบ่งบอกชัดเจนนะคือตอกด้วยมือนะครับตอกด้วยมือท่านเห็นว่าเป็นรอยหยักๆนะเหมือนเกล็ดปลานะครับนะเป็นคลื่นว่ากันง่ายนะ อันนี้จะเป็นส่วนใหญ่นะครับนะ ช่างสอนเนี่ยท่านถ้าใช้มือตอกก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับนะก็ผมพยายามจะ ให้ท่านได้ดูให้ท่านได้ศึกษานะครับนะถ้าไปเจอที่ไหนนะครับนะก็ลักษณะมีดอย่างนี้แล้วก็จะตอกด้วยมือนะ นะครับอย่างที่ผมบอกเป็นมีดยุคกลางของหลวงพ่อเดิมแต่เป็น ยุคต้นๆของช่างสอนที่ท่านได้ทำนะ ที่ท่านได้ทำในช่วงนั้นในยุคนั้นนะครับนะก็หมายความว่า มีดยุคกลางก็ตั้งแต่2470เป็นต้นไปนะครับนะ2470เป็นต้นไปถึง2480นี่นะ แต่มีดเล่มนี้อยู่ในช่วงต้นๆนะครับอยู่ในช่วงต้นๆของ2470นะอันนี้ก็เรียนให้ท่านได้ทราบนะครับ นะท่านดูนะครับนะตรงใบนะครับนะก็จะบ่งบอกถึงความเขาเรียกว่าเต็มไปด้วยความเป็นธรรมชาตินะครับนะสนิมนะคราบใครที่มันเป็น เม็ดนะครับนะเหมือนเม็ดทรายนะเป็นเม็ดขนาดเล็กนะครับนะถ้าดูด้วยตาเปล่านี่แทบจะไม่เห็นนะครับนะแทบจะไม่เห็นคำว่าเป็นสนิมนะแต่อันนี้ ผมพยายามโฟกัสนะพยายามซูมให้ท่านได้เห็นนะครับนะ ให้ชัดๆนะก็เนื่องจากว่าในแต่ละคลิปในแต่ละโอนะครับที่ผมทำเนี่ยผมก็จะเน้น นะผมจะเน้นความชัดเจนนะครับต้องให้ท่านดูเนื้อในนะก็หมายถึงเนื้อเหล็กนะครับแล้วก็จะเป็นคราบไคลจะเป็น ความเก่าจะเป็นความเป็นธรรมชาติจะเป็นความเป็นจริงอะไรต่างๆพวกนี้นะ ท่านดูอย่างไรนะครับให้เข้าถึงความเป็นจริงนะถ้าต้องดูนะครับดูด้วยสายตายังไม่พอยังต้องใช้จริตนะครับหรือเรียกว่าเซนส์นั่นแหละนะ ให้ท่านได้ชมนะครับนะ เพราะฉะนั้นคนจะได้ของดีนี่ก็อยู่ที่การมองนะครับนะคนไหนที่มี มุมมองที่ดีมีมุมที่บวกนะครับนะก็ มักจะได้สิ่งดีๆไปนะ เขาบอกว่าคนที่ใช่นี่ก็จะเห็นในสิ่งที่คนอื่นๆเขาไม่เห็นนะครับเพราะฉะนั้นนั่นแหละครับจึงมีความเขาเรียกว่า เราจะได้ของดีหรือไม่ดีไปเนี่ยก็อยู่ที่การมองนะ เขาจึงมีคำกล่าวไว้ว่านะครับสองคนนั้นโยนตามช่องอีกคนหนึ่งมอง ตรงไหนเท่าไหร่ก็เห็นแต่โคลนตมส่วนอีกคนสายตาแหลมคมเขามองมุมไหนอย่างไรก็เห็นเป็นดวงดาวแพรวๆไปทั้งหมดเลยนะก็เป็นเรื่องปกตินะครับว่าทำไมคนเราถึงมีชีวิตการเป็นอยู่ไม่เหมือนกันไม่เท่ากันประมาณนี้นะ ก็เนื่องจากว่าการมองนั่นแหละครับนะบางคนมองตรงไหนก็เห็นแต่โคลนตมนะไม่เห็นของดีหรอกนะครับนะเห็นเป็นโคลนตมทั้งหมดแต่อีกคนเนี่ยโอ้นะครับนะ มองมุมไหนอย่างไรก็เห็นแต่ความใช่เต็มไปด้วยความใช่นะ บางคนเจอของดีเนี่ยก็หยิบมาก็วางทิ้งไปแล้วประมาณนี้นะ นะครับนะ ก็ไม่รู้ว่าถ้าเกิดว่าคนนั้นนะไปดูพร้อมๆกันกับผมนะครับนะ หรือเขามีโอกาสจับมีดก่อนผมถ้าจับวางเมื่อไหร่เสร็จผมเมื่อนั้นแหละประมาณนี้นะ ในขณะที่คนอื่นเขาจับนะครับผมดูข้างนอกนะผมยังไม่ได้จับนะผมใช้สายตาผมดูเนี่ยผมก็ว่าใช่แล้วนะ แต่ก็นะครับบังเอิญว่าเขาอีกคนที่ไปจับก่อนเขามองว่าไม่ใช่อย่างนี้เป็นต้นนะครับพอวางปั๊บผมหยิบปุ๊บเลยประมาณนี้นะครับนะอันนี้คือเปรียบเทียบให้ท่านเห็นนะให้ท่านดูนะครับให้ท่านฟังว่ากันง่ายนะ ก็คือผมเป็นแบบนั้นนะครับนะผมอาศัยประสบการณ์ตรงของผมนะครับในฐานะผมเองก็อยู่บนเส้นทางเครื่องรางมาก็ ยาวนานนะครับต้องรู้ว่าหลายสิบปีนะนั่นแหละครับก็อาศัย ประสบการณ์ตรงนะครับจากตัวเองที่มีอยู่นะครับนะ เอาละนะครับก็จะเปลี่ยนนะครับจะเปลี่ยนด้านนะครับจะเปลี่ยนด้านนะก็นะครับก็จะไม่แตกต่างกันมากนะครับแต่ละด้านก็เต็มไปด้วยคราบไคลนะ นะครับจะเป็นร่องรอยนะครับที่ท่านเห็นอยู่นะที่เสมาใบโพนะ เสมาใบโพแบบนี้นี่ก็มักจะไม่ค่อยได้เจอไม่ได้เจอกันนะครับก็เนื่องจากว่านะมีดแบบนี้นะครับก็จะทำขึ้นมาน้อย นะแต่ละรุ่นนะครับแต่ละรุ่นสมัย นั้นนะครับหลวงพ่อเดิมท่านก็สั่งตีนะครับนะบางทีตีทีละ5เล่ม10เล่มนะ20เล่มอะไรประมาณนี้ก็ ส่งไปให้หลวงพ่อทำการปลุกเสกประมาณนี้นะครับแต่ละรุ่นนะแต่ละ ล็อตว่าง่ายๆนะครับนะก็ จะมีเขาเรียกว่าเอกลักษณ์นะครับนะเฉพาะนะครับนะแต่ละรุ่นว่ากันง่ายนะครับอันนี้ก็ให้ท่านได้ดูนะ นะครับผมก็จะค่อยๆเลื่อนนะครับนะหลักๆนะครับเราไม่ได้มาสอนกันนะอย่าคิดว่ามาสอนกันแต่ต้องการที่จะ แต่สิ่งที่จะสอนท่านได้ดีจะบอกท่านได้ดีนะครับจะชี้แนะท่านได้ดีก็คือในส่วนของ มีดนะครับในส่วนของนะ ของดีของใช่อยู่ที่มีดนะครับอยู่ที่ตัวมีดคงไม่ใช่อยู่ที่คนพูดคนพูดจะพูดให้ดีแค่ไหนอย่างไรก็พูดได้แต่ถ้ามีดไม่ใช่สักอย่างเดียวก็จบทันทีนะ นะครับจะชงให้ดีแค่ไหนก็ชงได้หมดนั่นแหละนะครับแต่ผมไม่ใช่เป็นอย่างนั้นนะ นะครับนะก็คือ ให้ท่านชมด้วยสายตาอันแหลมคมของท่านก่อนเมื่อชมแล้วนั่นแหละครับนะ ติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรนะ ก็หลังไมค์กันมาได้เลยนะครับนะที่เบอร์ 0863291496 ของผมนะ ติดตรงไหนให้ถามตรงนั้นนะครับนะติดตรงไหนให้ถามตรงนั้นนะครับแล้วก็เอาให้เคลียร์กันไปนะเอาให้เคลียร์กันไปนะครับนะคนเราถ้าได้มีโอกาสได้โทรพูดคุยกันเนี่ยนะได้สนทนากันผมว่ามันจะเคลียร์มากกว่านะ นะครับนะท่านติดตรงไหนท่านสามารถแคปภาพนะครับหน้าจอก็ส่งมานะครับนะพูดคุยส่งมาสนทนากันมาสอบถามกันได้นะครับนะ ด้วยเบอร์ 0863291496 นะครับ หรือท่านไหนอยากจะดูภาพเต็มใบเต็มฝักเต็มด้ามนะครับผมมีภาพนิ่งถ่ายไว้ให้ท่านชมนะครับท่านก็แอดไลน์ผมเข้ามาก็พิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข99นะ แค่นี้เองแค่นี้เองก็เข้ามานะครับนะแคปส่ง แคปหน้าจอส่งภาพนะครับมาก็อยากจะชมในส่วนนี้หน่อยครับอาจารย์ Nakarin ประมาณนี้นะ ผมก็จะส่งนะครับนะส่งไปท่านได้ชมแต่ถ้าไม่แอดไลน์มันก็จะส่งไปไม่ได้นะครับนะส่งให้ท่านชมไม่ได้ก็เรียนท่านแบบนี้แหละตรงๆนะครับนะ ผมจึงทิ้งนะครับนะ เป็น ID Line เอาไว้นะครับก็คือพิมพ์คำว่านะครับนะ BIGONE ตามด้วยหมายเลข99 Big 199ว่างั้นเถอะนะอันนี้ก็ เข้ามาสอบถามมาพูดคุยกันได้นะครับนะ นี่นะครับ พอมาดูใบเสร็จปั๊บเราก็มาดูในส่วนของกันนะครับกันรัดมีดก็อย่างที่ผมให้ดูตรง เบื้องต้นนะครับนะ กันเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกส่วนที่สำคัญที่สุดเช่นเดียวกันนะครับนะก็เนื่องจากว่าเป็นจุดที่รวบรวมนะครับบรรจุมวลสารสำคัญทั้งหมดเอาไว้ภายในนี่ภายในบนกันนี้นะที่ท่านเห็นอยู่นะครับนะ บรรจุอะไรไว้บ้างล่ะนะครับบรรจุอะไรไว้บ้างนะครับอย่างเช่นเกศานะครับของหลวงพ่อหรือไม่ก็จะเป็นพวกแผ่นทองเหลืองทองแดงนะครับหรือเรียกว่าแผ่นตะกรุดนั่นแหละนะบรรจุลงไปแม้กระทั่ง นะครับเกี่ยวกับพวก เขาเรียกว่านะครับเป็นมวลสารนะเป็นผงต่างๆนะครับก็จะบรรจุลงไปเมื่อบรรจุลงไปแล้วก็จะปิดด้วยข้างนี่นะครับนะปิดด้วยข้าง นะไม่รู้เป็นคราบอะไรนะครับสีขาวๆนี่นะครับนะคราบสีขาวๆนี่ก็จะเป็นสิ่งที่ โผล่มาจากภายในนะครับนะเขาเรียกว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นจากธรรมชาตินะครับนะจากใบมีดนั่นแหละนะนี่นะครับเป็นคราบเป็นขาวๆอยู่นะ ในอันนี้ก็นะครับนะ พอปิดด้วยข้างเสร็จปั๊บนะครับก็นั่นแหละครับก็ถือว่านะหลวงพ่อท่านก็ทำการอธิษฐานจิตนะครับนะอีกครั้งนะครับก็ถือว่าเป็นจบพิธีไปนะ นี้พอหลังจากนั้นก็มานะครับมาดูในส่วนของด้ามนะด้ามก็นะครับนะดูตรงไหนนะขึ้นชื่อว่างาเนี่ยก็ส่วนใหญ่ถ้างาแก่ๆก็จะแตกลายงานะยิ่งเก่านะครับนะ ยิ่งผ่านการเวลาไปนะยาวนานก็ยิ่งมีความแตกนะเขาเรียกว่าแตกรากผักชีแตกลายงานะ ที่สำคัญงานะครับตรงนี้ก็จะเป็นงาธรรมชาตินะครับไม่ได้ย้อมไม่ได้อบไม่อะไรมาเลยนะครับนะแต่ว่าที่ท่านเห็นเป็นสี เข้มเป็นสีออกน้ำตาลนิดๆนะครับออกน้ำตาลนิดๆอันนั้นเกิดจากเขาเรียกว่าการสัมผัสนะครับนะก็คนเราเนี่ยการกินกินไม่เหมือนกันนะบางคนกินหวานบางคนกินเค็มบางคนกินเปรี้ยวบางคนกินมัน ก็ไม่รู้ว่าเปรี้ยวหวานมันเค็มนะ สี่อย่างนะครับเกิดจากสัมผัสโดนเหงื่อว่าง่ายๆนะครับหรือว่าก็โดนความร้อนนะ บางคนมีก็จะวางไว้หน้ารถอย่างนี้เป็นต้นหรือวางไว้บนหิ้งนะครับนะหิ้งบางแถวบ้านนอกที่ผมเคยไปสัมผัสนะ ติดสังกะสีเลยนะครับนะก็เกิดความร้อนค่อนข้างที่จะมากวางเป็นปีบางคนนะก็นี่ครับก็ จึงออกมาในสภาพแบบนี้นะครับนะสภาพแบบนี้นะก็เกิดจากก็เขาเรียกว่าผ่านการเวลามานานนะครับนะก็ งาก็จะเปลี่ยนสภาพไปตาม ความเป็นจริงนะครับนะตามความเป็นจริงก็เกิดจากพวกเหงื่อใครคนทั้งนั้นแหละนะครับนะอันนี้ก็เรียนท่านไว้แบบนี้นะครับไม่ต้องไปสงสัยตรงไหนไม่ต้องไปประหลาดตรงไหนว่ากันง่ายนะครับเพราะว่ามันเกิดขึ้นจากธรรมชาตินะ มันเกิดขึ้นจากกาลเวลานะครับผ่านกาลเวลามาค่อนข้างยาวนานนะครับเอาละนะครับตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขนาดนี้ผมใช้เวลามา27กับ39วินาทีนะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับท่านใหม่ๆนะครับนะก็ที่เข้ามาติดตามเยี่ยมชมนะครับนะก็ ทาง YouTube ของผมนะ ก็คงหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งคงจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับนะท่านไหนชมแล้วหากเห็นว่าดูดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ หรือท่านไหนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับนะทางช่อง YouTube ผมมาโดยตลอดนะครับเมื่อชมแล้ว มันติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรก็อย่าไปเก็บปัญหาอย่าไปเก็บข้อสงสัยนะครับกลับบ้านนะคนเดียวครับติดตรงไหนให้ถามตรงนั้นนะครับให้เคลียร์ไปเลยนะ อาจจะโทรมาสนทนามาพูดคุยกันหลังไมค์ก็ได้นะครับนะที่เบอร์ 0863291496 นั่นแหละนะ เบอร์ 0863291496 นะครับนะทุกๆคำถามมีคำตอบให้กับทุกท่านได้อย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ